สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2556 กับดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ และวันนี้นะคะจะเป็นการสรุปข่าวในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เสื้อแดงจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 200 คน เผาโรงอิสระสมชัยไม่พอใจกปปส.ค่ะ ไม่ยอมรับการยุบสภาของรัฐบาล ยึดสถานที่ราชการและโจมตีอดีตสส.พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ระบุไม่พัฒนาประชาธิปไตย มีความคิดล้าหลังและอนุรักษ์นิยมค่ะ
เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม นายพิเชษฐาบุตรดาหรือดีเจต้อย แกนนำกลุ่มเสรีชนคนเสื้อแดงประมาณ 200 คน พร้อมรถปิกอัพ รถเก๋ง และรถจักรยานยนต์กว่า 100 คัน ขับรถเครื่องขยายเสียงตระเวนไปรอบเมืองอุบลราชธานี ชักชวนให้ชาวบ้านรวมตัวกันออกมาต่อต้านกลุ่มกปปส.โดยเดินทางไปที่บริเวณแก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีโดยใช้รถติดเครื่องขยายเสียง และให้แกนนำผลัดกันขึ้นไปกล่าว ถึงสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ ตั้งเวทีโจมตีกลุ่มกปปส.ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ จากนั้นได้เดินทางมาที่บ้านสนามชัย ถนนสายอุบลพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านของนายอิสระสมชัย อดีตสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ และเป็นกรรมการของกปปส.โดยได้ปราศัยโจมตีนายอิสระสมชัย ระบุกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ไม่ยอมรับการยุบสภาของรัฐบาล และการยึดสถานที่ราชการ และยังได้กล่าวโจมตีพรรคประชาธิปัตย์อย่างหนัก พร้อมได้นำโลงศพหนึ่งโลงมาเผา ซึ่งนายอิสระสมชัยไม่ได้อยู่ภายในบ้านอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ร่วมกับกปปส.ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน ต่อมากลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดอุบลราชธานีได้เคลื่อนขบวนกลับมาที่สำนักงานนายวิทูลนามบุตร อดีตสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งสนิทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยแกนนำได้กล่าวระบุโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ระบุมีความคิดล้าหลัง มีความคิดอนุรักษ์นิยมไม่พัฒนา และกล่าวโจมตีนายวิทูลนามบุตร นายสุภชัยศรีล่า และนายวุฒิพงษ์นามบุตร อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นก็ได้พากันเดินทางกลับ โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่อุทยานผาแต้มนะคะ เตรียมจัดงานรับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามค่ะ ส่งเสริมพลังมงคลชีวิตพิชิตเอาฤกษ์ชัย ในวันที่ 31 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2557 นี้ค่ะ
นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะและนายบัญญัติพงศรีกูลนายอำเภอโขงเจียมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณลานอุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดูความพร้อมในการเตรียมความพร้อมของสถานที่การจัดงานการจราจรการจัดสถานที่พักกลางเต็นท์และที่พักต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดและในพื้นที่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและร่วมกิจกรรมในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับตะวันก่อนใครในสยามเสริมพลังมงคลชีวิตพิชิตเอาฤกษ์ชัยในวันที่ 31 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2557 ณ บริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้มและสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามทั้งนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดงานในครั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการและมีความพร้อมในการจัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งสถานที่กางเต็นท์ที่จอดรถน้ำอุปโภคบริโภคและห้องสุขาเพื่อความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ โดยกิจกรรมการจัดงานในวันที่ 31 ธันวาคม 2556 ในภาคค่ำจะมีพิธีส่งตะวันตามแบบประเพณีและวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านพิธีสวดมนต์ข้ามปีเสริมพลังมงคลชีวิตส่วนวันที่ 1 มกราคม 2557 มีพิธีรับตะวันใหม่รับคำอวยพรปีใหม่จากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 57 รูปเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงเช่น 3,000 โบกอำเภอโพไซแม่น้ำสองสีแก่งตะนะเขื่อนปากมูลหมู่บ้านโฮมสเตย์เขื่อนสิรินธรรวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้อีกด้วยค่ะ
การจัดงาน รับแสงตะวันก่อนใครในสยามที่ผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานีที่จะจัดในวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 นั้น ปีนี้เป็นปีที่ 2 ในการจัดงานนะครับ ถามว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จัดครับก็ กิจกรรมที่จัดในปีนี้นะครับแล้วก็ถือว่าผาแต้มเนี่ย แต่เดิมนั้นนะครับ เป็นผาที่คนโบราณถือว่าเป็นผาแต้มที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนห้ามคนอื่นขึ้นมา ตรงผาแต้มนี่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 461 เมตร นะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 461 เมตรนะครับ แต่เดิมนั้นคนโบราณเก่าเนี่ยจะไม่อยากขึ้นมาถือว่าที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จนได้มีการเปิดเป็นอุทยานขึ้นมาคนจึงเดินขึ้นมาเที่ยว และตรงนี้เป็นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยที่สุดนะครับ ที่อยู่จึงรับพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในแผ่นดินสยาม ในการจัดงานปีนี้นะเราก็ถือว่าชนเผ่าที่นี่ดั้งเดิมคือชนเผ่าบลูนะครับ ที่มีความเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องพลังของแสงอาทิตย์นะครับ เกี่ยวเรื่องไฟต่างๆเนี่ยเขามีความเชื่อว่าที่นี่เนี่ยเกี่ยวเรื่องของการที่กิจกรรมเกี่ยวเรื่องการส่งไฟรับไฟต่างๆ เป็นวิถีชีวิตของเขาที่ทำให้วิถีชีวิตของเขาเนี่ยชีวิตประจำวันเนี่ยดีขึ้นมานะครับ ดังนั้นกิจกรรมในการจัดที่นี่เนี่ยเราจะมีการใช้ชนเผ่าบลูเป็นหลักนะครับ ในการที่จะแห่เกี่ยวเรื่องของพลังแสงอาทิตย์หรือพลังไฟต่างๆที่เกิดขึ้นมา จากนั้นเสร็จปั๊บพอภาคหัวค่ำเนี่ยก็จะมีกิจกรรมการแสดงต่างๆของคนพื้นเมืองที่นี่ ได้แสดงถึงอารยธรรมต่างๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราจะมีแสงสีเสียงที่เรามีการสร้างถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่ว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพลังแสงที่เป็นอย่างไร
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรข.นะคะ ส่วนที่กำลังตรวจยึดไม้พยุงจำนวน 22 ท่อนเหลี่ยมค่ะ มูลค่าประมาณ 300,000 บาท ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงขณะเตรียมลำเลียงลงเรือเพื่อส่งข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ผ่านเวียดนามโดยมีจุดมุ่งหมายไปยังประเทศจีนค่ะ
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนรข.นำโดยนาวาเอกเฉลยเกษมคุณารักษ์ผู้บังคับการนรข.เขตอุบลราชธานี นาวาตรีธนภูมิประทีปหัวหน้าสำนักงานเรือเขมราชส่วนที่กำลังกับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์สองแสงรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเขมราชร้อยตำรวจโทสวรรค์บุญวงศ์หัวหน้าตรวจคนเข้าเมืองเขมราชร่วมกันเข้าตรวจไม้พยุงจำนวน 22 ท่อนต่อเหลี่ยมมูลค่าประมาณ 300,000 บาท โดยตรวจยึดได้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทางทิศใต้บ้านบุงขี้เหล็กตำบลนาแวงอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีขณะกำลังลำเลียงลงเรือเพื่อส่งข้ามไปที่ประเทศลาวผ่านเวียดนามโดยมีจุดหมายปลายทางที่ประเทศจีน กลุ่มผู้กระทำความผิดประมาณ 6 คนพอเห็นเจ้าหน้าที่ต่างวิ่งขึ้นเรือยนต์หางยาวขนาดใหญ่ซึ่งบนเรือมีไม้พยุงอีกเป็นจำนวนมากแล่นหนีข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านหลบหนีไปได้การข่าวสายทหารระบุมีการลักลอบส่งออกไม้พยุงไปขายยังประเทศที่ 3 ทุกวันหากการข่าวไม่ดีพอเป็นการยากมากที่จะตรวจยึดหรือจับกุมได้เพราะขบวนการค้าไม้พยุงข้ามชาติมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางหน่วยร่วมขบวนการอยู่ด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารค่ะส่วนที่กำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะจับกุมได้ 6 ผู้ต้องหารถยนต์ 2 คัน พร้อมยาบ้า 8,000 เม็ดค่ะขณะลักลอบนำไปส่งให้กับเครือข่ายยาบ้าที่จังหวัดอำนาจเจริญอ้างได้ค่าจ้างเที่ยวละ 10,000 บาทต่อเที่ยวค่ะ
เมื่อเวลา 2:30 น.วันที่ 16 ธันวาคม 2556 พันตำรวจเอกสมภารมุทาพร ผู้กำกับสืบสวนสภ.จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยร้อยเอกธนพลพงเสือ หัวหน้าชุดที่ทำการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรนารี อำเภอเขมราช ร้อยตำรวจโทสวรรค์บุญวงศ์ตม.เขมราช ส่วนที่กำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่บริเวณถนนยุทธศาสตร์ 3 แยกเมืองใหม่ ตำบลเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี หลังรับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนยาบ้าผ่านเข้ามาในพื้นที่ พบรถกระบะอีซูซุสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย 1394 อำนาจเจริญ โดยมีนายราชพัฒน์อัปการอายุ 19 ปีเป็นคนขับ อ้างว่าเป็นลูกชายของผอ.โรงเรียนหนึ่งในอำเภอปทุมราชวงศา นายธินกรกทุมมาศอายุ 26 ปี นายวันชนะกทุมมาศอายุ 20 ปี นั่งมาด้วยท่าทางมีพิรุธ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจค้นในรถกระบะพบยาบ้าซุกซ่อนใต้เบาะที่นั่งคนขับจำนวน 4,000 เม็ด ทั้งหมดให้การรับสารภาพว่ามีผู้จ้างให้มารับยาบ้าจากคนลาวที่บริเวณสะพานห้วยอินทวงศ์บ้านนาเมืองอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีได้ค่าจ้าง 10,000 บาท ให้นำไปส่งกับเครือข่ายที่จังหวัดอำนาจเจริญ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันจึงได้ตรวจรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 9985 ยโสธร มีนายธนากรเพียรดีอายุ 29 ปี คนขับนายเกียรติยศแสวงศรีอายุ 19 ปี และนายนันทกรภูลสุขอายุ 28 ปี นั่งมาด้วยกัน ทั้งหมดเป็นราษฎรจากจังหวัดยโสธร ตรวจค้นในรถพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายด้านข้างคนขับประมาณ 4,000 เม็ด ให้การรับสารภาพว่ามีคนว่าจ้างให้มารับยาจากคนลาวที่ถนนยุทธศาสตร์ริมโขง บ้านบุงขี้เหล็ก ตำบลนาแวง อำเภอเขมราช ได้ค่าจ้าง 10,000 บาท ให้นำไปส่งเครือข่ายยาบ้าที่จังหวัดอำนาจเจริญ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เขมราชดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดงาน UYB Club Rally 2013 ค่ะท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ต่อกันในกลุ่มธุรกิจรุ่นใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ณ ชานตุ้มโฮมอุบลสแควร์บิ๊กซี กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ได้มีการจัดงาน UIB Club Rally 2013 ท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ อาทิวัดป่าไทรงาม และปราสาทขอมโบราณ ปราสาทบ้านเบน อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ชมน้ำตก สัมผัสอากาศทางธรรมชาติ โดยตลอดเส้นทางจะมีการจัดกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุก พร้อมกับหา RC ตามจุดต่างๆอีกด้วย สำหรับการจัดกิจกรรม UIB Club Rally 2013 เพื่อเป็นความเชื่อมความสัมพันธ์ให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีได้รู้จักกันมากขึ้น แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ทั้งนี้หลังจากการร่วมสนุกในกิจกรรมช่วงเช้า และในช่วงเย็นยังมีกิจกรรม Dinner Party UIB Club Rally 2013 ให้กลุ่มนักธุรกิจได้ร่วมทานอาหารและพูดคุย และร่วมสนุกจับสลากชิงรางวัลของต่างๆ มากมาย
มาต่อกันที่เหตุสะเทือนขวัญค่ะโจรชั่วบุกข่มขืนภรรยาตำรวจตระเวนชายแดนนะคะที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเผยจับใส่กุญแจมือข่มขืนมาราธอนตั้งแต่เช้าถึงดึกค่ะอาศัยจังหวะที่โจรดื่มเหล้าจนเมานะคะหนีออกมาขอความช่วยเหลือพบประวัติโจรชั่วเคยก่อคดีลักทรัพย์มาก่อนหน้านี้หลายคดีค่ะ
ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุ 191 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับแจ้งจากนางนิด นามสมมุติ อายุ 52 ปี ภรรยาเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อุบลราชธานี แจ้งว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปจับตัวแล้วทำการข่มขืนนางนิดตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบัน ขณะนี้ที่คนร้ายได้เมาหลับอยู่ในบ้านตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยเหลือด้วย ต่อมาพันตำรวจโทนพดลช่วยบุญ รองผู้บังคับสืบสวนสอบสวน สภ.เมืองอุบลราชธานี จึงนำกำลังเข้าปิดล้อมบ้านนางนิด พบนายโสภาพิรม อายุ 37 ปี อยู่บ้านเลขที่ 95 หมู่ 6 ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ หลบอยู่ภายในห้องน้ำจึงควบคุมตัวพร้อมกับยึดอาวุธปืนปลอม 1 กระบอก วิทยุสื่อสาร 1 เครื่อง มีดปังตออีก 1 เล่ม นำตัวนายโสภามาสอบสวน ให้การปฏิเสธไม่ได้ข่มขืนนางนิด แต่เพราะตนป่วยเป็นโรคติดต่อ และไม่ได้จับนางนิดเป็นตัวประกันประสงค์ต่อทรัพย์ เพียงเข้ามาขอเงินใช้เท่านั้น ส่วนนางนิดยืนยันว่านายโสภาบุกเข้ามาจับตัวขณะที่อยู่ในบ้านเพียงคนเดียว เนื่องจากสามีเป็นตำรวจตระเวนชายแดนไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ เมื่อนายโสภาเข้ามาในบ้านอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ จับตนใส่กุญแจมือและลงมือข่มขืนติดต่อกันหลายครั้ง พร้อมทั้งเอาเหล้ายาดองของสามีที่ใส่ไว้ในขวดมานั่งดื่มกินจนถึงดึก และเผลอหลับไป จึงได้ฉวยโอกาสออกมาโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับกุม ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวอดีตผู้เสียหายที่เป็นสตรีอีก 3 ราย ซึ่งถูกคนร้ายลักษณะเดียวกันบุกเข้าไปในบ้านพักและจับตัวก่อนรื้อค้นเอาทรัพย์ไปเมื่อหลายเดือนก่อน มาดูตัวซึ่งทางเจ้าทุกข์ทั้งหมดยืนยันว่านายโสภาคือคนร้ายคนเดียวกัน จึงแจ้งข้อหาบุกรุกเข้าเคหสถานในยามวิกาลเพื่อลักทรัพย์ กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพโดยมีอาวุธ และข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นที่มิใช่ภรรยาของตน คุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป
นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเชิดชูเกียรติพี่บัณฑิตนะคะ มอบโล่และร้องเพลงบูมครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของสถาบันค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนตร สารพงษ์รองอธิบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา ให้เกียรติในการมอบโล่พร้อมเกียรติบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่เสียสละเวลาทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการดำเนินงานกิจกรรม เสริมหลักสูตรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา ทั้งส่วนกลางและคณะ ตลอดจนสภานักศึกษา เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่บัณฑิต อีกทั้งเป็นแรงจูงใจให้แก่นักศึกษารุ่นน้องในการนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีของการทำกิจกรรมต่อไป ดังนั้นองค์การนักศึกษาร่วมกับสำนักงานพัฒนานักศึกษา จึงจัดโครงการเชิดชูเกียรติบัณฑิต และผู้สร้างชื่อเสียงขึ้น พร้อมมอบโล่เกียรติยศแก่บัณฑิตจำนวน 14 ราย ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรดังนี้ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวองค์การนักศึกษาสภานักศึกษาได้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจากทุกคณะจำนวนกว่า 600 คน เดินแถวโอบล้อมพี่บัณฑิต และร่วมร้องเพลงเชิดชูเกียรติ บทเพลงม.อุบลสัมพันธ์ บทเพลงมัดมหาวิทยาลัย และประสานใจรวมเป็นหนึ่งในการบูมพี่บัณฑิตที่มีเสียงกึกก้องทั่วทั้งอาคาร ซึ่งนับว่าเป็นการบูมครั้งแรกและครั้งใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัย ที่สร้างความประทับใจแก่บัณฑิตกว่า 2,860 คน และจะตราตรึงในใจมิอาจลบเลือนได้ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา
และในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ ในขณะนี้อากาศหนาวเย็นเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ ซึ่งในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลงถึง 15 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ อีกทั้งยังเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวใหม่ๆค่ะ ชาวนาจึงคิดหาเมนูใหม่ๆเพื่อมาขายดึงดูดลูกค้าให้ซื้อมากยิ่งขึ้นค่ะ
นางสุภาพรแก้วพิลาแม่ค้าอาชีพปั้นข้าวจี่บอกว่าเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแต่ยังไม่พอกับการใช้จ่ายได้ตลอดทั้งปีจึงหันมาปิ้งข้าวจี่ขายในตอนเช้าที่รอบๆทุ่งศรีเมืองซึ่งวันไหนที่มีอากาศหนาวเย็นก็จะทำขายวันไหนที่อากาศร้อนจะขายไม่ดีอากาศหนาวเย็นจึงจะขายดีโดยขายก้อนละ5 บาทซึ่งในตอนเช้าเด็กนักเรียนจะชอบซื้อไปรับประทานแทนอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านทั่วไป บางคนก็ซื้อไปกินกับกาแฟ และสั่งหมูปิ้งกินคู่กัน หลังจากนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้ว ก็นำข้าวเหนียวมาปั้นเป็นแผ่นกลมๆ จากนั้นก็นำไปชุบไข่ไก่ แล้วจึงนำไปย่างไฟ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดี
และร้านค้าด่านพรมแดนไทยลาวช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะหน้าหนาวขายเสื้อกันหนาวผ้าห่มมือสองพ่อค้ารับทรัพย์วันละ 1,000 ถึง 20,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ช่วงหน้าหนาวบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างระดมสินค้าหน้าหนาวทำเงินกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะเสื้อกันหนาวและผ้าห่มมือสอง โดยเฉพาะตลาดนัดในช่วงวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ ที่ขายดีที่สุดคือด่านสากลไทยลาวช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะจุดผ่อนปลนเปิดตลาดนัด ตรงข้ามทางเข้าด่านสปป.ลาว ที่เปิดให้ประชาชน2ประเทศซื้อขายสินค้ากันอย่างคึกคักที่สุดหนึ่งในสินค้าที่ขายดีทำเงินช่วงหน้าหนาว มีแรงซื้อจากชาวบ้านชาวลาวคือเสื้อกันหนาว นายพิทักษ์แสงสีพ่อค้าขายเสื้อกันหนาวมือสองบริเวณจุดผ่อนปลนไทยลาวกล่าวว่า ช่วงหน้าหนาวจะลงทุนซื้อเสื้อกันหนาวและผ้าห่มมือสองแหล่งใหญ่คืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมาขายที่ตลาดนัด ตามหมู่บ้านชนบท และตลาดที่ขายดีที่สุดคือจุดผ่อนปรนไทยลาวทุกจุดลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นชาวลาว โดยเสื้อกันหนาวและผ้าห่มจะมีราคาตั้งแต่ 50 บาทถึง 500 บาทตามคุณภาพ ทำเงินได้ครั้งละ 5,000 บาท เมื่อหมดฤดูหนาวจะมีรายได้รวมกว่า 200,000 บาท ด้านนายแพทย์สุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ฝากเตือนเรื่องความปลอดภัยแก่สุขภาพของประชาชนทุกท่าน จึงขอเตือนประชาชนที่นิยมซื้อเสื้อและผ้าห่มมือสองที่มีราคาถูกก่อนนำมาห่มและสวมใส่ ควรมีการฆ่าเชื้ออย่างถูกวิธีด้วยการต้ม ซักให้สะอาด ตากให้แห้ง จนแน่ใจว่าเสื้อผ้าดังกล่าวได้ปลอดเชื้อโรคแล้ว เพื่อเป็นการป้องกันโรคติดต่อที่อาจจะเกิดขึ้น ได้กับผู้ที่นำมาใช้ หรือทางที่ดีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ควรมีการฆ่าเชื้อในเสื้อและผ้าห่มดังกล่าว ก่อนที่จะนำมาวางจำหน่ายให้กับประชาชนผู้บริโภค เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ ที่จะติดมากับเสื้อกันหนาวหรือผ้าห่ม ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเสื้อกันหนาวหรือผ้าห่มที่ซื้อมานั้นจะปลอดภัยหรือไม่
และในขณะที่อากาศหนาวเย็นนะคะส่งผลให้ผักเติบโตช้าค่ะแถมเจอกับหลายโรคนะคะส่งผลให้ผักหลายชนิดในตลาดทั่วจังหวัดอุบลราชธานีมีราคาแพงขึ้น 10-20 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง เริ่มส่งผลกระทบต่ออาหารสดหลายชนิด โดยเฉพาะผักสดที่ปรับราคาแพงขึ้น โดยเฉพาะผักคะน้าและกวางตุ้ง ตั้งโอ ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว ราคาแพงขึ้นเท่าตัว โดยผักคะน้าจากกิโลกรัมละ 30 บาท เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ 40 บาท กวางตุ้งจากกิโลกรัมละ 20 บาท เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ 30 บาท ผักบุ้งจากราคากิโลกรัมละ 40 บาท เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ 60 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีผักกาดขาวกะหล่ำปลี และถั่วฝักยาว ก็มีราคาแพงขึ้นกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมากิโลกรัมละ 10-20 บาท นางเป้อายุ 52 ปี ร้านขายผักในตลาดบ้านดูกล่าวว่า จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้ต้องไปสั่งผักจากต่างจังหวัดมาขาย เพราะผักในพื้นที่โตช้า บางส่วนเป็นโรคเชื้อราน้ำค้างและแบคทีเรีย จนผลผลิตออกสู่ตลาดลดลง มีผลให้ปรับราคาสูงขึ้น โดยเฉพาะผักคะน้าผักบุ้งจีน ผักกวางตุ้ง ต้องไปรับมาจากต่างจังหวัดแทน คาดว่าช่วงปีใหม่จะแพงขึ้นอีกค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ดิฉันและทางทีมข่าวทีวีบนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567